วิงวอนเอ้ อย่าฟ้องกลับ ฟร้อง-ศุภกิจ ยอมถอนแจ้งความ หลังมองว่าถูกกลั่นแกล้ง จากกรณีฟร้อง-ศุภกิจประสงค์ ร้องเพจสายไหมต้องรอด ถูกเอ้ ชุติมา นัยนา อดีตแฟนสาวเอารถไปซ่อนไม่จ่ายค่างวด จนทำให้ถูกไฟแนนซ์จ่อฟ้อง ส่วนบ้านก็ปล่อยให้ธนาคารยึดไปแล้วก่อนหน้านี้ โดยซื้อในชื่อของตนเหมือนกัน มองว่าถูกกลั่นแกล้งทำให้เสียเครดิต ล่าสุด ทนายรัชพลศิริสาคร ได้โพสต์คลิปพร้อมระบุข้อความว่า ฟร้องพี่เอ้ ชุติมามันจบแล้ว ในคลิปทนายรัชพลระบุว่า กรณีพี่เอและฟร้องวันนี้มีความคืบหน้าคือ ฟร้องไปโรงพักและรับรถคืนแล้ว สิ่งที่สำคัญคือฟร้องได้ทำการถอนแจ้งความในคดีที่แจ้งความว่าพี่เอยักยอกทรัพย์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ทั้งสองฝ่ายจบลงด้วยดี ส่วนค่างวดต่างๆไม่ว่าจะค่างวดเรื่องบ้าน เรื่องรถ ฟร้องยอมรับผิดชอบในส่วนที่จะมีค่าใช้จ่ายตามมา คงจะไม่ไปเรียกร้องอะไรจากพี่เออีกแล้ว ถือว่าเป็นสิ่งที่จบลงด้วยดี ซึ่งการถอนฟ้องนั้น ฟร้องหวังว่าพี่เอจะสบายใจขึ้น และจะได้รับความเดือดร้อนน้อยลง เพราะถ้าคดียังอยู่ พี่เอจะต้องไปให้ปากคำกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ และอาจจะต้องขึ้นศาล ซึ่งจะยาว ส่วนพี่เอจะฟ้องฟร้องในเรื่องที่ทำให้เสียชื่อเสียงหรือไม่นั้น ตนอยากฝากพี่เอว่า ถ้าพี่เอฟ้องอาจจะทำให้ฟร้องได้รับความเดือดร้อนอีก จึงอยากจะขอวิงวอนพี่เอ อยากให้ทั้งสองฝ่ายจบลงด้วยดี ส่วนตัวผมก็มีทัวร์ลงเยอะมาก มีคนมาด่าเต็มไปหมด ผมเข้าใจทุกคนที่ติดตามเรื่องนี้ อาจจะไม่พอใจในการทำหน้าที่ทนายของผม ผมเปิดพื้นที่ให้ทุกคนวิพากษ์วิจารณ์ได้เต็มที่ ไม่มีการฟ้องกลับ สำหรับคำติชมที่ดีผมจะรับไว้ และมาปรับปรุงการทำงานในอนาคต ส่วนใครที่ด่าหยาบคาย ผมเข้าใจว่าเป็นเรื่องอารมณ์ที่เกิดขึ้นจากการเสพข่าว